Geht's noch mal richtig los. Sechs Uhr, der Club halb leer. Sechs Uhr, der Club halb leer.
จากวันที่ประกวดจนถึงวันนี้เนี่ยครับลูกค้าเป็นยังไงได้รับการตอบรับยังไง
ก็หลังจากประกวดก็ลูกค้าก็มา
นะสนใจเลยใช่ไหม
มาให้ modify กันเยอะอยู่ครับ
อืม
เพราะชื่อร้านเราขึ้นมาอยู่แล้วครับ
อืม
ครับ
สถานเสริมความงามศัลยกรรมตกแต่งรถยนต์ครบวงจรครับ
ศัลยกรรมตกแต่ง เออชื่อก็เก๋อยู่แล้ว
อ่าไม่ว่าจะมาผ่ากรามดึง
เยอะ
ดึงโป่งเสริมตรงนู้นตรงนี้ผ่านี้เข้า
เสริมหน้าอกเสริมจมูก ไม่ใช่ รถดิ
รถครับรถรถอ่าก็มาผ่าตรงนี้ออกครับเหมือนเหมือนคนเลยครับเหมือนมาให้แบบทำพี่ช่วยทำแฟนผมคนนี้ให้ออกมาสวยหน่อย
เหมือนกันใช่ไหม เออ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  ให้สวยหน่อยเออเออเออ
เออ
คือตอนนี้ผมเบื่อหน้ามาแล้วอะไรเงี้ย
เออเออ
เห็นแล้วอยาก
อ่าก็
ได้นะมีส่วน
ใช่
เอาตีนยันหน้า
มีส่วน
ใช่มีครับมีผมก็จะการเสริมตรงนี้แล้วก็ผ่าตรงนี้ออกให้มันดู
เออ ผ่าตรงนั้นเอาตรงนี้ออกเข้า
อวบมีโค้งเว้าใหม่อ่าจากตรงที่มันไม่นูนก็ทำให้มันนูนออกมาใหม่อะไรเงี้ยครับ
เออ เออเหมือนการเสริมหน้าอกนี้นะ
อย่างนี้อย่างนี้
ใช่
อย่างนี้เขาอ่าเอารถมา modify ส่วนไหนมากที่สุดครับพี่
ค่ะที่ฮิตกันนะสุดเลย
ก็ส่วนมากจะเอามาตีโป่งเพราะตอนนี้เขาฮิตล้อล้อใหญ่ๆ
ตีโป่ง
อ๋อ
อ่าพอใส่ล้อใหญ่มาปุ๊บตัวรถมันเล็กอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้อง จากการ wide body ออกมาให้มันรับ
อ๋อ
พอทำออกมาปุ๊บก็
ล้อ
ทำกันชนใหม่กันชนหลังใหม่อะไรเงี้ยครับเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตาใหม่
ค่ะ นี่คือ
ตาก็ใส่คอนแทคเลนส์ใหม่ เนี่ยครับทำ big eye ตาโตขึ้น
อืม
เอ้ยร้านพี่มีติดขนตา
ใช่ฮะ
ซีนงซีนอนก็ว่ากันไป
ยัง
ก็บางทีลูกค้าก็มาติดขนตา
มีใช่ไหมคะเคยเห็นอยู่นะรถติดขนตาตรงไฟ่
มีครับ <laughs> ใช ส่วนมากจะเป็นพวกมินิพวกอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออเออ
อย่างแรกในการ modify รถครับส่วนไหนเป็นส่วนแรกที่คนมักจะมาเปลี่ยนก่อนชิ้นแรกเลย
ก็ส่วนมากจะเป็นสเกิร์ตครับ
สเกิร์ต
ถ้าออกมาเดิมๆก็มันก็เหมือนกันทั่วไปอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ก็มาใส่สเกิร์ตใหม่ดูให้มันต่างจากคันอื่น
ของพี่สเกิร์ตเนี่ยคือเป็นสเกิร์ตที่ทำขึ้นมาเองหรือว่าเป็น
ใช่ครับ
เอ่อมีแบบมา
ก็ส่วนมากผมจะดีไซน์ขึ้นมา
ค่ะ
อืมดีไซน์ขึ้นมาเองเลยนะครับ
ครับบางทีลูกค้าเข้าดูในเว็บไซต์เออลายนี้แปลกดีร้านนี้ไม่เหมือนใครเลยครับ
ครับ
อืม
ไอเดียเข้าตาก็ มาใช้บริการ
แล้วรถส่วนใหญ่เป็นเอ่อรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรครับผมส่วนใหญ่ที่จะมาทำที่นี่
มีทุกรุ่นเลยครับตั้งแต่รุ่นเก่าๆรุ่นเจ้าคุณปู่ยัน
ค่ะ
อืม
ป้ายแดงเพิ่งออกใหม่ล่าสุดตอนนี้มีหมดครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์เป็น
นะ
โตโยต้ามาสด้าฮอนด้ามีหมดครับ
รถรุ่นไหนที่เก่าสุดที่พี่เคยทำอะครับที่พี่บอก
ค่ะที่เขาเอามาให้แต่ง
อืม
ก็จะเป็นพวก รถเต่าแล้วก็รถกระบะพวกดัสสันเจ็ดสองศูนย์อะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นรถหลายสิบปีแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมีเคสเคสแบบว่าเอาเข้ามาทำแล้วพี่ไม่คิดว่าจะแต่งได้มีปะ
ครับ ไม่มีครับเพราะว่าเรามาเราต้องคุยกันก่อน
ไปกันหมด
ค่ะ
ว่าเราจะศัลยกรรมอะไรบ้าง
อืม
ครับ ออกมาประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีที่เอามาให้แต่งแบบว่าแปลกๆเลยไหมที่แบบไม่เหมือนใครอยากจะได้อะไรที่แบบไม่เหมือนใครเลยอะไรเงี้ย
ส่วนมากตอนหลังนะครับหลังจากดูรายการกระบี่มือหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ครับ
ประมาณนั้นเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ปวดหัวมากตอนนี้ พยายามจะคิดหาแบบอะไรที่มันจะ
<laughs> ปวดหัว ที่ไม่เหมือนใคร
มันจะแปลกตรงไหนอะไรยังไงดีแบบ
พี่บอกว่าพี่ว่าพี่แปลกแล้วนะ
เออ นั่นน่ะเดี๋ยวผม
ยังมาแปลกกว่าพี่อีกใช่ไหม
ก็คือคันที่แล้วไปแปลกแล้วคันใหม่มามันจะไปเหมือนได้ไงอะครับไม่เหมือนไม่เหมือนคันที่แล้วอยากได้แปลกอีก
แปลกกว่าเดิมอีก เออ
อืม
เออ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 
อืมมันก็ตรงเนี้ยครับ
นะจะแปลกกันไปไหน
จะปิดร้านหนีอยู่แล้วครับ
โอ๊ย อย่าเพิ่งไปสิพี่
เพราะว่าหาไอ้ที่แปลกๆมาทำให้ไม่ไหวแล้วครับ
Wenn du tanzt, dann tanz bis zum Ende, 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 tanz bis zum
พี่เคยทำแบบแปลกที่สุดในการแต่งรถไหมครับ
ส่วนมากก็จะเอารถเก่าแล้วมาทำแบบรุ่นแบบรถสปอร์ตอะไรครับพวกเฟอร์รารี่
ฮะ
อะไรเงี้ยครับประมาณประมาณนั้น
พี่ทำได้ด้วยเหรอรถเก่าๆมาทำเป็นเฟอร์รารี่
ก็ตอนนี้ก็ทำ
เป็น
Honda Prelude อยู่ก็จะเอาแนวประมาณคล้ายๆกับ
ค่ะ
Ferrari แต่ไม่ได้เอาเหมือนเป๊ะขนาดนะครับแต่อยากได้อารมณ์ประมาณแบบเจ็ดแปดล้านครับ
ค่ะ อ๋อ
จากเจ็ดแปดแสนอยากได้เจ็ดแปดล้านอะไรเงี้ย
รายได้ต่ำรสนิยมสูงจริงๆนะครับ
พี่
คนไทยของเรามีความที่แปลกอย่างหนึ่งคือแบบถ้าเกิดมองเป็นแง่ดีมันก็โอเคแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นความไม่รู้จักพอของคนเราด้วย
<laughs>
เออ
ไม่ใช่หรอกใจเขารักรายได้ไม่ให้แต่ใจรัก
คือแบบ คือแบบว่า ประมาณอยู่ด้วยกันมานาน
ค่ะ
อะไรครับเบื่อหน้าแต่ชอบนิสัย
เบื่อหน้าเออเออเออ
เหมือนเมียนะครับ
อ่าประมาณนั้นก็
เห็นหน้าเมียอยากถีบ
มาแต่งใหม่อะไรเงี้ยครับคือยังไม่อยากขายแต่อยากอยากจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนหน้าเธอใหม่นะ
คือเหมือน ค่ะ
อ๋อโอเค
เหมือนแบบใช้กันมานานแล้วรักกันผูกพันกันแต่ว่า
อืม ครับ
อืม
อยาก
เบื่อ
เบื่ออีลูดนี่แหละ
<laughs> อีหลุดอี
อ่าฮะ
อ่าอยากจะไปเอาน้องเฟอร์รารี่อะไรเงี้ยครับอืมก็เลยเอามาจัดใหม่
หลุด ค่ะ นะ ก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดูแปลกไป
ครับก็เลย เอามาให้ผม modify ใหม่
ค่ะแล้วเป็นไงคะ
คือเอามาหลอกตัวเองว่าอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
What? You, you wanna battle me? Yo, man, what money you got?
Bitch, you don't even know the half about me. I bring it straight to your chest. Ask your staff about.
แล้วอย่างนี้เอ่องบประมาณในการแต่งนะครับพี่
ครับ
มันอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงครับผม
ก็แล้วแต่ลูกค้าครับบางทีเข้ามาคุยบางทีพันกว่าบาทก็มี
ค่ะพันกว่าบาท
ครับ
ตั้งแต่หลัก
ทำอะไรอ่ะทำอะไร
ก็ใส่สเกิร์ตหน้าอันนึงอย่างสามพันกว่าบาทห้าพันหมื่นฝ่าจนหลักล้าน
ค่ะ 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 แล้วแพงสุดหลักล้าน
หลักล้าน
ครับก็แต่งกันไปนะครับก็จะจะเป็นเฟอร์รารี่อะไรเงี้ยครับ
<laughs> คันไหนคันไหนเป็นหลักล้าน
ก็ ก็มีครับเดี๋ยวมีรูปให้ดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวชมรูปกันอีกทีหนึ่งก็มีหลายอย่างบางคน
ค่ะ อื ม แล้วรถพี่อ่ะ
แล้วแต่งบบางทีเราเข้ามาก็คุยกันก่อนว่ามีงบมาเท่าเนี้ยทำอะไรให้ผมได้บ้าง
ค่ะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
อะไรเงี้ยครับอ๋อเท่านี้เหรอก็จัดมาเท่านี้พี่พอใจไหม
อ๋อ ค่ะ
งั้นผมเพิ่มอีกนิดนึงอยากได้ตรงนี้อีกหน่อยอะไรเงี้ย
เออแล้วแต่งบ
ครับเป็นงบ
แล้วรถ
ยี่ถ้า
แล้วแต่งบ
พี่อ่ะแล้วรถพี่อ่ะ
รถผมก็ที่ลงประกวดไปก็แต่งไปเป็นล้านนะครับ
<laughs> เราเราได้เงินมา
อืม
เงินรางวัลเท่าไหร่
เท่าไหร่
เงินรางวัลก็น่าจะไม่กี่หมื่นครับ
ครับ
หลักหมื่นอืม
แต่ตรงนั้นไม่ได้ไปสนใจครับ
ค่ะ
ถึงไม่ได้เงินรางวัลเราก็ลงประกวดอยู่ครับ
อืม
เออ
เอาเอาเอาชื่อก่อน
ค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยที่ที่ผมฟังมาส่วนใหญ่รถจะเป็นรถเก่าเหรอครับพี่มีรถใหม่ๆเลยไหมที่แบบเอามาทำ
มีครับ ก็มีป้ายแดงอะอย่างพวกเบนซ์เนี่ย
ป้ายแดง
อื ม
E Coupe C Coupe ตัวใหม่ก็มาทำพวกชุดแต่งอะไรปั้นกันใหม่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าขับทั่วไปตอนนี้มันก็ เหมือนกันหมดไง
ค่ะ
พี่ทำชุดแต่งพวกเอ่อรถยุโรปด้วยเหรอครับ
ก็มีครับแล้วแต่มาจ้างให้ทำทำหมดครับ
สงสัยจะโดนผมซะแล้วล่ะ
<laughs>
Goodie Bags. Wir lieben Goodie Bags. Wir lieben Goodie Bags.
พี่อย่างนี้เอ่อรถทั้งสามคันยังอยู่ครบไหมครับที่พี่ไปประกวดทั้งสามปีเนี่ย
คันแรกคันที่สองขายไปแล้วครับหลัง
ใช่ไหมคะ คันที่สองเป็นอะไรนะคะ
โตต้าวีออส
วีออสอ่า
อ่าวีออสก็ขายไปแล้วเพื่อจะเอามาทุ่มทุนสร้างคันที่สามเนี่ยครับ
โอ้
ครับ
เพราะว่าคันนี้ต้องทุ่มทุนสร้าง
โห แสดงว่าหมดไปไม่น้อยเลยใช่ไหม
เออ
ก็เป็นล้านครับรถประมาณหกแสนบาทแต่งไปอีกล้านกว่าบาท
อันที่สาม
โอ้โห
ประมาณนั้น
Lieben Goodie Bags. Goodie Bags. Goodie Bags.
คันที่สามนี่ทำอะไรกับเขาบ้างครับ
ก็คือปีแรกๆมาเนี่ยเขาเราลงแข่งเนี่ยเขาก็เขาก็จะมองไอเดียเราไปด้วย
ค่ะ
ครับ
เอออย่างปีแรกผมมีทีวีจอเดียวแล้วก็เป็นสไลด์ขึ้น
เสียง อ๋อ ค่ะ
อืม
เออมีมีมีเกม
อืม
อันนี้คือคันแรก
เป็นเกม PlayStation เลยครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
อืมหน้าจอแต่มองเรียบๆไม่มีอะไร
ค่ะ
มีแค่พวงมาลัยสองจอข้างหน้าอ่าเขาก็จะแบบมีมาทำไมสองสองสองคนขับยังไงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็แบบจอสไลด์ขึ้นมากดรีโมทแล้วสไลด์ขึ้น
อืม
อ้าวเหรออะไรนะพี่บอกว่ามีพวงมาลัยสองอันข้างหน้า
คือ มันจะใกล้เคียงกันพวงมาลัยอ่ะแต่ว่าอันข้างซ้ายเนี่ยเป็นเกม
ค่ะ
play มีคันเร่งมีอะไรหมดเลย
อ๋อแต่ทำ
เหมือนเหมือนกับขับสองคนเลยครับ
แต่ทำเหมือนเป็นพวงมาลัยแต่เป็นเกม
อ่า มาจอสไลด์ขึ้นมานี่กรรมการเข้าไปนั่งเล่นเลยครับ
เฮ้ย เออ
มีเกมเล่นเลย
แล้วอย่างนี้ไอ้คนอื่นเขาก๊อปปี้พี่ยังไง
เออเพลินเลย
เขาก็เห็นว่าเอออันนี้ใส่ใส่ทีวี
รุ่นรุ่นต่อมาใช่ไหม
ครับ
เขาก็อืมทำยังไงปีสองเผื่อจะลงแข่งจะชนะไอ้คันนี้
เออจะชนะไอทีวีค่ะอันนี้
เขาก็ขนมาสักประมาณสิบหกจอยี่สิบจออะไรครับใส่หมดตามพื้นตามอะไรก็มีหมด เราก็มานั่งดูว่า
เอามาถมที่
ถ้าปีสามเราเราเรามีประกวดอีกเราจะใส่
จอเยอะเยอะไหม
อยากใส่แค่จอเดียวเนี่ย
เออเออเออ
อืม
แต่ทำยังไงถึงจะชนะไอ้แบบประมาณยี่สิบจอได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วพี่ทำไงครับ
ผมก็เลยเอาสามสิบสองนิ้วเลยแล้วกันอ่าสามสิบสองนิ้วเลยแต่ว่าสไลด์ออกมาเลยครับ
จอเดียวด้วย
จอเดียวเลยครับกดรีโมทแล้วแบบสไลด์ออกมาเลย
เออ ค่ะ
อืมแบบกรรมการยืนอึ้งกันไปเลยแบบว่าคิดได้ไงบ้า
ยืนอึ้งกับไอเดีย
มี
หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใหม่ๆมานำเสนออยู่ตลอดเวลา
กะจะเอาชนะคนเดียวเลยหรือไงเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่ะนะพูดไปพูดมานี่ชักอยากจะเห็น
อืม
คันสุดขั้วคันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวรบกวนให้พี่โอ
ได้ ครับ คือฟังแล้วแบบ
พาไปชมอยากเห็นมาก
มัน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 คันแล้วอะคันสุดขั้วแล้วอยากอยากอยากจะไปดูแล้วมันมันเป็นยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปดูกันดีกว่านะอยากรู้ว่ามันแบบว่าเจ๋งขนาดไหนอ่ะ
ครับ ครับ อ่า
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูไอ้ Transformer ตัวเนี้ยครับ
รบกวนหน่อยนะคะ
ครับ
ไป
Es dreht sich im Kreis. Die ist so heiß.
เมื่อกี้มองอยู่ไกลๆเฉยๆนึกว่าแบบไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ข้างในของเต็มเลย ตะกี้มีมีขนด้วย
ผลอะไรคะ
ขนเนี่ยครับ ขนจักรแล้รถ พูดถึงขนครับอะตอมครับ
ฮะ
อะไรเอ่ย โหนกนูน มีรูมีขน
คิดอะไรทะลึ่งวะเนี่ย
เอาไม่ตอบด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะไม่รู้
จมูก
เออจำได้เลย
แหม ชอบคิดไปทางนู้นตลอดอ่ะ
ไม่เคยทันมุก
แล้วบอกผมทะลึ่ง
ติดเชื้อติดเชื้อ
เชื่ออะไรครับ
เชื้อทะลึ่ง
เชื้อโรคเลยแหละ
ที่แหลก
นึกว่ามีมุก
Freigetränk, Moet Chandon.
ตะลึงมากที่ไปถามพี่เขาบอกนี่เป็นรุ่นยาริสอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อแล้วทีวี สามสิบสองนิ้วอ่ะไปอยู่ในยาริสคันนึงอ่ะ อ๋อจะไปอยู่ตรงไหนนะ
อย่าใกล้นะครับ อย่าใกล้นะครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะโดนล้อ
Laber, Schaber, Dröhn, Föhn, Kippe noch einen klaren Weck. Wir danken für den bunten Abend. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Und jetzt her mit den Goodie Bags. Wir lieben Goodie Bags.
เราก็มาอยู่กับคันสุดขั้วของเราวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ สีแดงเชียว
บอกได้คำเดียวว่าตั้งแต่ทำรายการมาเนี่ยอึ้งคันนี้ที่สุดเลยยืนอึ้งแบบว่าพูดอะไรไม่ถูกอ่ะ
นะครับ คันนี้มีหน้าตาเป็นป่าดงดิบครับ
อะไรอ่ะ
หลงเลย
หลงเลย โอ้โห
คือจะบอกว่าถ้าเปรียบว่าคันนี้เป็นรถผู้ชายนะเป็นผู้ชายนะจะยืนกรี๊ดสาวกรี๊ดผู้หญิงกรี๊ดแน่นอนอ่ะเป็นพี่โดมปกรณ์ลำได้เลยอ่ะ
Goodie Bags.
เอาครับ ขออนุญาตดูข้างหน้าก่อนเลยครับพี่ครับทำอะไรไปแล้วบ้างครับวันนี้ ข้างหน้าเหมือนจะเป็น
ก็
กันชน จีที
เปลี่ยน
อาร์ ครับ
ก็แนวๆแล้วเอามาผสมผสานหลายรูปแบบ
ค่ะ
อืม
ก็ไฟหน้าของ Toyota Wish
ครับ
แล้วก็ เปลี่ยนช่วงหน้ากันชนใหม่ แล้วก็ wide body ให้รถมันดูใหญ่ขึ้น
ค่ะ
อืม
ครับ เพราะว่ายาริสมันคันเล็ก
ครับ
อ่าก็เลยอยากให้มันใหญ่
ถามอย่างนี้ดีกว่าว่าข้างนอกเนี่ยเหลืออะไรที่เป็นอันเดิมบ้างโลโก้อันเดียว
อืม โลโก้อันนี้ก็ไม่ใช่ของมัน
ไม่ใช่ด้วย
<laughs> ไม่ใช่
ที่ปัดน้ำฝนแน่นอน
ใช่ครับอันนั้นของเดิมของเดิม
กระจก
อันเดียวเลยนะที่เป็นอันเดิมนอกนั้นไม่ใช่อันเดิมหมดเลยเออด้านนี้เปลี่ยนหมดเลย
ครับอันเดิม อันเดิม เพราะว่าในกฎเขามีต้องเป็นโตโยต้า อ่า
อืม
ก็เลยต้องมีโตโยต้าอยู่โตโย
อ๋อต้อง
ครับ
ต้าอยู่ ไม่งั้นมองไม่รู้รถอะไรครับ
เออนั่นน่ะสิเปลี่ยนหมดซะขนาดนี้
ครับ
นะ
ไอ้นี่เห็นขยับได้ด้วยโอ้
ก็เหมือนพวก บี เอ็ม คันห้าหกล้าน เวลาเราขับเลี้ยวพวงมาลัย
ครับ ทำหมุนตาม
ไฟมันจะสายตาม
ค่ะ
ครับ
อ่า ตัวนี้เราก็ทำตัวนี้ขึ้นมาครับ พอตัวนี้เรา present ด้วย
ค่ะ
อุปกรณ์เสริมเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อ่า ก็มีสายได้
แล้วตัวไฟนี่เวลาเลี้ยวหมุนด้วยไหมครับ หรือว่าหมุนเฉพาะ
ตัวนั้นไม่หมุนครับ ตัวนี้จะหมุนแค่ข้างล่าง
อ๋อ
Wir lieben Goodie Bags. Wir lieben Geschenke. Wir lieben Goodie Bags. Wir lieben Geschenke. Wir lieben
แปลกไหม
เนี่
แปลกไหม
โอ้ยแปลกแล้วนะ
แปลกแล้วใช่ไหมมีแปลกกว่านี้อีกอ๋อเราไม่เชื่อไปดูเลย
ด้านข้างดีกว่าครับ
ค่ะ
แม็ก
Freigetränk Moet Chandon.
ก็แม็กแล้วก็ใส่แม็กยี่สิบดึงโป่งให้มันดูใหญ่ขึ้น
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ประตูเราก็เปิดธรรมดามันก็ธรรมดาไป
ค่ะ
อ่าเราก็ต้องหา modify อะไรที่มันแปลกแปลกใหม่ขึ้นมาอีก
นี่จะบอกว่า
เปิดยังไงครับ
ประตูคันนี้เปิดไม่ธรรมดาใช่ไหม
บอก modify
ใช่ครับเพราะว่าปีที่หนึ่งเราเปิดแบบหนึ่งปีสองเปิดแบบหนึ่งปีสามจะเปิดแบบเดิมก็
เดี๋ยวปีหนึ่งปีหนึ่งก่อนปีหนึ่งเปิดแบบไหน
ไม่ได้ ปีหนึ่งเปิดแบบออกมาแล้วยกขึ้น
ปีกนก
อ่ายกขึ้นอย่างนี้ครับ
ยกขึ้นอย่างนี้ ปีสองปีสอง
ปีสองก็เปิดแบบ เบนซ์สปอร์ต
อืม
เปิดขึ้นมาเลย
อ๋อ แล้วแล้วปีนี้มันจะเหลืออะไรนะปีกแบบแปลกไปหมดแล้วจะมีแปลกกว่าเดิมอีกเหรอ
ก็ใช่ผม มันคือมันต้องใช้ความคิดของเราตลอด
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ว่ามันจะไปแบบไหนดี
ครับ
อ่าขอดูขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ่า คืออยาก อยากแบบว่าเปิดแล้วแบบนั่งออกมาด้วย
ค่ะโอ
อ่าเปิดแล้วแบบนั่งออก้มาด้วยทำยังไงดี
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
ยานอวกาศเลย
อ่าประมาณนั้นก็เนี่ยก็เปิดมาก็จะออกมา
ขอดูขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อย
ประมาณสไลด์มาพร้อมกับเบาะเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
คิดว่าแบบนี้มันมีแต่ในหนังนะ
นั่นแหละครับคือ ปีที่สามครับปีที่สามทำยังไงถึงจะ ชนะใจกรรมการอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วถามจริงถามจริงมีคันอื่นเปิดแบบนี้ไหม
มาทั้งชิง
ไม่มีครับ
ไม่มี
เท่าที่มองดูในประเทศไทยไม่มีนะครับผมว่าไม่มีครับ
มันก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ